นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Toyota Corolla Cross Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ถูกเปิดตัวออกมาแล้ว สามารถสร้างเสียงฮือฮาให้กับกลุ่มแฟนคลับของ โตโยต้า ได้ โดยมาในรูปแบบของ ซี เอส ยู วี ที่เน้นเรื่องการขับขี่แบบสะดวกสบาย เป็นรถยนต์อเนกประสงค์กึ่งครอบครัว ที่จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับ Toyota ซี เอช อาร์ แต่กลับมีลักษณะของการขับขี่ที่แตกต่างกัน ทั้งยังให้การนั่งโดยสารที่มีความสะดวกสบายและโดดเด่นยิ่งกว่า Toyota Corolla Altis อีกด้วย ซึ่งจะมาถึง สี่ รุ่นย่อยด้วยกัน และมีการผสมผสานเครื่องยนต์แบบไฮบริด เพื่อทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยและประหยัดน้ำมันมากขึ้น เน้นเรื่องความเท่ที่ดูแปลกใหม่ เพราะกระจังหน้า ไฟหน้า ส่วนของกระโปรงหน้ามีความแปลก และแตกต่างไปจากรถยนต์โตโยต้าในรุ่นเดิมๆ มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ธรรมดา และเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ไฮบริด ที่จะทำให้คุณสนุกต่อการขับขี่มากขึ้น เมื่อมองตัวรถรอบๆคันแล้ว จัดว่าเป็นงานที่ดี ราคาไม่ถึงกับสูงมาก สามารถเข้าถึงได้ง่าย ดังนั้น ถ้าคุณเป็นสายที่ชื่นชอบรถยนต์สไตล์ Subcompact เอส ยู วี คุณจะต้องไม่พลาดรุ่นนี้กับ Toyota Corolla Cross คือรถยนต์สาย ซี เอส ยู วี ที่มีความโดดเด่น เพราะถูกปรับเปลี่ยนให้แปลกใหม่ทั้งดีไซน์หรู รูปทรง และส่วนต่างๆ ของรถใหม่ทั้งคัน ฉีกกฎความเป็นตระกูลโคโรล่าที่มักจะมาพร้อมกับตัวถังแบบซีดานปกติ จึงทำให้รุ่นนี้ต่างไปจากรุ่นพี่แบบสิ้นเชิง เพราะเป็นการออกแบบที่ทำให้เห็นถึงความเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ และเป็นรถเพื่อคนเมืองโดยเฉพาะ สามารถขับขี่เพื่อการท่องเที่ยว เดินไปทำธุระ และขนของได้อย่างสะดวกในทุกรูปแบบของกิจกรรม ทั้งยังเป็นรถครอบครัว ที่ทำให้การเดินทางมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ไฟหน้าเลือกใช้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ไฮบริด เพื่อทำการประหยัดน้ำมัน และเรื่องที่ถือว่าเด่นที่สุดในรถคันนี้ก็คือ รูปทรงของกระจังหน้าที่ถือว่าเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เพราะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ แบบขอบโครเมียม และลวดลายหน้ากระจังหกเหลี่ยม ให้ลวดลายเป็นลายรังผึ้งที่ต่างไปจากรุ่นพี่ทั้งหมด และไฟที่มีรูปทรงเรียวเล็ก ดูโฉบเฉี่ยว โดยใส่ไฟ แอล อี ดี แบบกลางวัน มาเพิ่มภายในโคมเดียวกัน สำหรับการใช้งานเครื่องยนต์ของ Toyota Corolla Cross ที่มีผสมผสานขุมพลังแบบไฮบริด และเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ให้ความจุขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร และให้พละกำลังสูงสุดที่ เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดอีก เจ็ดสิบสอง แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร จึงทำให้พละกำลังโดยรวมของเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า และทำงานประสานกับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ที่จะให้อัตราการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร